ต้องเก็บภาพไว้
อืม
หยุดแล้วเหรอ
นะหยุดแล้วหยุดเอง ทำอะไรต่อ
แล้วส่วนอื่นมีไหม ที่ขานี่ที่ขาข้างขวาข้างซ้าย ที่ที่เป็นขาข้างไหน
ข้างซ้าย
ข้างซ้ายทั้งซีก
ป้า เอาอันนั้นลูกอยากใส่เสือมันก็จะโตจะไปใส่ตัวมันแล้วนี่
โอ้มามา
เราบ่ได้รีดเนาะ
แมน
ไปใส่งานแล้วเขาจะโตเนี่ยไป
โอ้ยก้อยเฮ็ดให้บัดนี้
รีดแต่ไม่ได้ลูกน้องมันมาตืมง่าย
ลุงเอามาแล้วบ่
บ่หมายความว่าเด็กหน่อยเจ้าบ้านมันคือ
โอ้ยมันมันก็สิเฮ็ดให้อยู่แต่เฮาก็ว่ารอบคุณนั่น เออนั่งอยู่นั่นแหละ ไม่ต้องรู้
เดี๋ยวเขารักษาให้อยู่
เออเขาดูอยู่หลานดูอยู่นั่งลง
หลานรัก หลานรักษาให้อยู่นั่งก่อน
เออ
รักษาให้อยู่ตอนนี้ อันนี้ดูดพลังร้ายพิษร้ายออกจากตัว
ได้นั่งดีๆ
ตะกี้ฟิวดูเจ้ากรรมป่ะ
ไม่มีค่ะดู
ดูนี่ก่อนขอถ่ายด้วย หยุดแล้วนิ่งแล้วนะ